อัสสลามุอะลัยกุม
เริ่มด้วยตะไคร้1ต้นนะคะ ตะไคร้จากช่องแข็งเหมือนเดิม แล้วก็ ขิงนิดนึง ประมาณ3เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กระเทียม1เม็ด 1กลีบ วันนี้ใช้เนื้อประมาณ400เศษๆต้นๆนะคะ หั่นประมาณ นี้นะคะ ยาวประมาณ2นิ้ว แล้วก็ ขนาด เกิน 0.5 เซนติเมตรนะคะ มาทำเป็นเนื้อสะเต๊ะแล้วก็ไก่ ได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะหนาๆหน่อย ความจริงน่าจะบางกว่านี้นะคะ ประมาณเกือบๆ400กรัม ผสมด้วยส่วนที่ตำไว้เมื่อกี้ แบ่ง อย่างละนิดหน่อย ว่าจะหมักตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ด้วยความที่ว่าง่วงมากเลิกงาน ก็เลย มาหมักเช้านี้ ใช้เกลือ ประมาณ1ช้อนชา ในไก่ก็เกือบๆช้อนนะคะ ใส่ผงยี่หร่า ไม่ใช่ผงยี่หร่า ผงผักชี1ช้อนชา อันนี้ก็1ช้อนชา ใช้ผงกะหรี่อย่างละ1ช้อนชานะคะ ผงขมิ้น1ช้อนชา อันนี้คือพระเอกอาหารใต้เลย ขมิ้น พริกไทยอย่างละ1/4ช้อนชานะคะ ใส่นัวๆให้เขานิดนึงนะคะ ด้วยผงปรุง อย่างละครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็เกือบๆครึ่งช้อนโต๊ะใส่ในเนื้อเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่าเนื้อปริมาณเยอะนิดนึง ใส่นมข้นจืดประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ในเนื้อ1ช้อนโต๊ะในไก่ก็1ช้อนโต๊ะ จัดการนวดให้เขาเข้ากันเลยนะคะ นวดไก่ต่อเลย ไม้ที่จินาแช่ไว้ในน้ำให้เขาพองตัวนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้เนื้อไก่หรือว่าเนื้อเขาแห้งติดไม้ ได้เทคนิคจากกินได้อร่อยด้วย แต่วิธีการหมักนี่คือมั่วเอานะคะ โอเคได้แล้วมาเสียบไม้ให้ครบทุกอันเลยนะคะ ตอนนี้ก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักเนื้อไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ 4 องศาก็ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก็ได้แล้ว ตั้งกระทะร้อนได้ที่แล้วก็ทาน้ำมันให้เขานิดหนึ่ง ตอนนี้ได้เวลาย่างเนื้อกันแล้ว ระหว่างนี้ก็เตรียมทำน้ำจิ้มสะเต๊ะนะคะ ใช้ถั่วลิสงที่เขาคั่วเรียบร้อยแล้ว 1 ถ้วยตวง จัดการปั่นเลย ขนาดนี้ก็ได้แล้วนะคะ อันนี้คือน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องที่ตำไม่ละเอียดนี้ไว้ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลย เอาไว้ทาเนื้อเขาจะได้ไม่แห้งแล้วก็สีออกมาสวยด้วย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของคุณสามี เขาไปได้เทคนิคมาจากชาวอินโด ก็ทาให้เขาเลย เขาจะได้ไม่แห้งมาก บางทีก็จะมีคนที่เขาใช้น้ำกะทินะคะ ในการทาเนื้อไม่ให้แห้งเกินไป หอมมากเลยนะคะเนี่ย โอเค ไปทำน้ำจิ้มกันพลางๆ ใส่ถั่วลงไปเลย ใช้เครื่องแกงแดงใส่ลงไปเลย ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลแว่นไปเลย 1 แผ่น ใส่น้ำมันลงไป 3 ช้อนโต๊ะเลย ใส่น้ำเปล่าลงไป 1 ถ้วย ใส่น้ำตาลแว่นอีก 1 แผ่นนะคะ ใส่มะขามเปียกนี้นะคะ คือเขาไม่มีเมล็ดแล้ว จากนั้นก็กะทิกล่องลงไปครึ่งถ้วย ไปตั้งไฟกันได้เลยนะคะ เคี่ยวให้เขาแบบว่าข้นดีมาก ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ประมาณเกือบเกือบครึ่งช้อนชา ด้วยความที่ว่าในถั่วเขาก็เป็นถั่วเค็มอยู่แล้ว ยังไม่ชิมเลยนะคะ ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เนื้ออย่างเดียวก่อน อร่อยมากเลย ตอนนี้ข้าวเหนียวก็สุกเรียบร้อยแล้ว รอเนื้อย่างกับไก่ย่าง รอไก่ย่างนะคะ ส่วนน้ำจิ้มก็ข้นกำลังจะดี อย่างข้นเลย ตอนนี้เขาข้นมากเกินไปนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง ประมาณ 1/3 ถ้วย น้ำซอสของสเต๊ะคือแบบน้ำจิ้มสเต๊ะนี้แบบว่าข้นมากเลย หอมมากเลย ร้อนๆ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสองคนใช่ไหม ไก่ย่าง ข้าวเหนียว แล้วก็น้ำจิ้มสะเต๊ะ เข้ากันไหมไม่รู้ แต่ว่าอยากกิน แล้วก็ที่สำคัญอันนี้ด้วย สะตอดองนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย บ๊ายบายค่ะ โหกินแบบเรียบร้อยจัง เป็นไงบ้าง อร่อยเนาะ
Sedap weh.
Sedap weh คนถ่ายก็กลืนน้ำลาย